เป็นยังไงบ้างล่ะทำไมไม่ไปหากินกับเขาล่ะ
2 ทุ่มตรงของเราก็เป็นเวลาปกติ ที่เราจะได้สวดมนต์
พักใหญ่ๆ
กันนิดๆหน่อยๆนะก่อนที่จะได้หลับนอน
โกรธที่ความโกรธ
นะให้รางวัลของแต่ละวันนะด้วยกา
ดูว่าชาวบ้านคน ก็ห้ามโกรธ
ร มีกิจวัตรของการภาวนา
กลับมาไปหากินมา
อย่ามีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีการภาวนา
ความโกรธที่อยู่
นะถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยที่เราไม่มี <coughs> กิจวัตรของการภาวนาเลย น่าเสียดายมากๆนะโยม น่าเสียดายมากๆที่ บางคนในแต่ละวันเนี่ยกิจวัตรของการภาวนา แทบไม่มีเลย เรื่องการสวดมนต์ไม่มีเลย คือจริงอยู่โยมจริงอยู่ว่าการใช้ชีวิตเนี่ย
แล้วโยมปรารภอะไร
ทำงานไป แล้วเราซื่อสัตย์กับงาน
โยมฟัง
ซื่อสัตย์
บางคนก็ปรารภ
กับงานซื่อสัตย์กับคน มันก็เป็นบุญก็จริงอยู่ก็ใช่นะ หรือว่าการใช้สติในการขับรถ นะขับรถไปมีสติรู้ไปก็ได้บุญนะ ในขณะกำลัง ทานข้าวไปมีสติในการทานข้าว นะเราก็มีสติรู้ไปก็ได้บุญนะไม่ใช่ว่าไม่ได้บุญ แต่ว่ามันก็เป็นบุญที่
ตราบ
<coughs> เรายังสามารถยกระดับมันสูงขึ้นกว่านั้นได้อีก
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นะยังยกระดับได้สูงกว่า
เรื่องเล็ก
บุญธรรมดาแบบนั้น
เพราะบุญมาก
ด้วยการใส่การภาวนาเข้าไป
เราก็เหมือนกันนะโยม
ภาวนาก็คือการทำซ้ำๆนะทำซ้ำๆ
ฟังเรื่องนี้เรา
จนจิตของเรา
โลก
กำลังเป็นไปสู่การไถ่ถอนความรู้สึกว่ามีตัวเราของเรานู่นนี่นั่นของเราทรัพย์สมบัติของเรา
ตอนนี้
อันนี้นะเป็นการไถ่ถอน เป็นกิจภาวนาเพื่อทำให้ จิตค่อยๆคลายตัวออกจากความยึดมั่นถือมั่น
ศีลวาจาจะอ่อน
โยมวันสองวันนี้ก็มีข่าวเรื่องของ คนที่ถูกหวย6 ล้านใช่ไหมโยม แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นโอ้โหข่าวใหญ่โตเหลือเกินเป็นกระแสที่ ดูเหมือนว่า เอเปกหรือโอเปกนะ อาวุธทราบไหม เอเปกนะช่วงนี้ที่เขาที่ประชุมนะ ก็น่าจะใช่อาจารย์ไม่ค่อยได้ดูข่าวการเมืองเหมือนกัน แต่ข่าวก็บางทีก็แค่ลูกศิษย์มาเล่าให้ฟัง
ร้อน
โดยเฉพาะเรื่องของหวย6 ล้าน แม้เรื่องหวยนิยมมันอลเวงมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนาะเรื่องของหวย ตรงไหนก็ตามทีที่มีเงินเข้าไปในโยมรวยแบบกระทันหันเนี่ย การที่คน
เราก็
รวยแล้วไม่ได้ทันตั้งตัว ไม่ได้เตรียมตัวรวยไว้ก่อน
เวลา
นะถ้าพูดเป็นคำเขาเรียกว่าเป็นคำแบบแนวคลาสสิกหน่อยก็คือไม่ได้เตรียมตัวรวยมาเลยจริงๆพอรวยปั๊บทำใจไม่ได้ พอรวยแล้วทำใจไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับหวยงวดนี้นะที่ว่า โยมผู้หญิง นำเงินของสามีไปหมดเลย นะให้สามีมาล้านหนึ่งแล้วก็ ในส่วนต่างที่เหลือก็ยังไม่ได้คืนอะไรประมาณนี้ ไม่ได้กล่าวถึงรายนี้แต่กำลังพูดโดยโครงสร้างว่า ในเรื่องของเงินเนี่ยโยมอยู่ตรงไหนแล้วแหมมันวุ่นวายจริงๆนะมีน้อยก็ยาก มีมาก ก็ยุ่ง มีน้อยก็ยากมีมากก็ยุ่งจริงๆงั้นถ้าเป็นไปได้ เตรียมตัวรวยไว้หน่อยก็ดีนะโยมเดี๋ยวเวลาพอรวยแล้วจะได้ทำใจได้ <laughs> พอรวยแล้วจะได้ ไม่รู้สึกว่า นะเราไม่ได้ฝึกรวยไว้ก่อน นะฝึกรวยไว้ก่อนโยมนะเผื่อมันจะรวยขึ้นมาวันไหนเราก็ไม่ทราบเหมือนกันฝึกรวยไว้ก่อน นะเหมือนกับ การที่ เราได้ยิน ผู้ที่มีความรู้ บางท่านได้บอกไว้ว่า ถ้าเราไม่รวยด้วยเงินเนี่ยเรามารวยสุขภาพได้ไหม ใช่ไหมโยมบางทีมีเงินเยอะเลยนะแต่ว่าสุขภาพไม่ดี ก็แทบไม่มีค่าอะไรเลยมีเงิน แต่ก็เจ็บป่วยทุกวัน นะมีเงินแต่ไม่มีความรักเลย มีเงินแต่ไม่มีคนรักแท้เลย อันนี้ก็ อาจจะ ไม่ได้ตอบโจทย์ของความสุขจริงๆ เงินเต็มบัญชีไปหมดเลยแต่ว่าไปหาหมอที่ไหนหมอก็รักษาไม่ได้มะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว นะโรคหัวใจแบบชนิดที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว งั้นเรามารวยแบบ ในมิติอื่นก็ได้ถ้ารวยด้วยเงินไม่ได้มารวยความสุขมารวยสุขภาพมารวย วิธีคิดรวยความคิดบวกนะบางคนนี่รวยความคิดบวกคิดบวกเก่งมากเลย ไม่ใช่ว่าเข้าไปบวกอย่างนั้นนะหมายถึงวิ่งเข้าไปแล้วมีดฟันกันอย่างนั้นไม่ใช่บวกแบบนั้น นะคิดให้มันออกมาเป็นบวกแล้วได้กำไรนะไม่ได้คิดลบ คิดแล้วหายไปคิดแล้วขาดไปแต่เป็นการ คิดแล้วได้กำไร งั้นโยมก็เตรียมตัวรวยไว้ด้วยนะเตรียมตัวรวยไว้ด้วย เดี๋ยวเกิดเป็นเศรษฐีขึ้นมาแล้ว <laughs> ไม่ได้ทันตั้งหลักตั้งตัวตั้งใจขึ้นมา ก็ จะทำใจไม่ได้ นะ งั้นเมื่อมีเงินแล้วรวยแล้วก็อย่าไปเบียดเบียนกันเลย นะ ทรัพย์ของเขาก็เป็นของเขาไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราอย่าไปเอามาเลย มันจะเป็นเวรเป็นภัยต่อกันไปไม่จบไม่สิ้นเสียเปล่าๆนะ ตั้งใจสวดมนต์นิดนึงเดี๋ยว นายโยมได้ยินเสียงไหมตอนนี้พระอาจารย์นิคมกำลังบรรยายธรรมอยู่ ให้ข้อคิดเป็นการถวายความรู้กับพระที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมและก็โยมบวชชีพราหมณ์บวชเนกขัมมะ อาตมาก็ปลีกตัวหลบมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง ถ้าหากว่าตอนกลางคืนประมาณนี้ได้ แต่ว่าพระอาจารย์อาตมากับพระอาจารย์นิคมก็จะสลับกันสองรูปนะเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้อาตมาก็บรรยายกับพระ เวลาจะมานั่งตรงนี้ก็ไม่มี ตั้งใจนะตั้งใจสวดมนต์กันสักเล็กน้อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติ กายเยนะวาจายาวเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคราเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ กายเยนะวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วใน กายเยนะวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ <coughs> ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ เมื่อสักครู่นี้นำพระทำวัดสวดมนต์กันก็ใช้เวลา1 ชั่วโมง นะเสียงแห้งไปเหมือนกัน นะตอนช่วงเย็นๆก็6 โมงตรงตอนเช้ามืดก็ตี 4นะนำพระสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น บรรยายธรรมนำเดินจงกรมเมื่อตอนเย็นก็แถวยาว เวลาพอปฏิบัติรวมหมู่คณะนะก็ต้องเอาใจไปไว้ในหมู่คณะให้มากขึ้น นะแต่ก็ชอบอยู่รูปเดียวมากกว่า นะวันนี้นะ <coughs> ญาติโยมทั้งหมดกี่ท่านนะวันนี้
3174
3,000 กว่าท่านด้วยกันนะโยมวันนี้ก็ถือว่าเป็นญาติธรรมกันแล้ว นะเป็นญาติโดยสายธรรมกันแล้ว นะขอให้มีแสงสว่างประจำชีวิตเยอะๆนะเวลาพอเรามีแสงเนี่ย ไปตรงไหนก็ เนี่ยอย่างน้อยๆก็ยังมองเห็นทาง ถ้าเขาจะบอกเป็นคนหิวแสงนะก็ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปกินแสงนะ <laughs> ขอให้มีแสงแล้วกัน แต่มันจะเป็นแสงอะไรเท่านั้นเองแสงแล้วมีแสงก็ดีแต่ว่าจะเดินเข้าป่าเข้ารก หรือว่าเดินในทางที่โล่งๆแล้วก็ปลอดภัย ก็แล้วแต่ใครจะหิวแสงไปในแนวไหน เอานะก็ขอให้ตั้งใจใช้ความเพียรสร้าง ใช้ความเพียร สร้างบุญบารมีกันไปตามสมควรไหว้พระ เดี๋ยวเนี่ย สองทุ่มครึ่งก็ จะต้องไปรวมกับหมู่คณะอีกสักพักหนึ่ง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ เดี๋ยวขอก่อนนะอย่าเพิ่งปิดขอแป๊บนึง ส่งโทรศัพท์ให้พระอาจารย์หน่อย เอาละวันนี้นะโยม นะก็ ให้มีชีวิตมีแสงสว่างของชีวิตเยอะๆเนี่ยวันนี้ได้พระวุฒิ นะพระวุฒิเป็นคนถ่ายให้ พระวุฒิไปเรียนโรงเรียนพระดาบทมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไหนถือไม้นิดนึง เดี๋ยวอันนี้ขยับเข้ามาใกล้ดีกว่า เพราะว่าพระอาจารย์ต้องได้ยินเสียงพระอาจารย์ด้วยไง ไปอยู่โรงเรียนพระดาบทกี่ปี
ปีเดียวครับ เรียนอยู่ปีเดียวที่กรุงเทพ แต่ว่าตอนเนี้ย
คือ
เขาย้ายไปอยู่สมุทรปราการแล้ว
แล้วก็ การกินการอยู่ฟรีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่าเทอมก็ฟรี
ใช่
แล้วมีข้อผูกมัดว่าจะต้องทำงานให้กับองค์กรนั้นๆหรือเปล่า
ไม่ ไม่มีข้อผูกมัดอะไรครับ ก็คือเป็นโรงเรียนของโครงการของในหลวงที่แบบว่า เหมือนแบบว่าให้โอกาสคนที่แบบไม่มีทุนที่จะศึกษาแล้วครับ
อ๋อ เราเรียนเกี่ยวกับ ช่างอะไรมานะ
ผมเรียนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นสาขาย่อยเป็นเครื่องมือแพทย์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าสาขาปีหนึ่งก็เปิดเขาจะเปิดสาขาแบบบางทีสาขาเขาเปิดไม่เหมือนกันทุกปี
แล้วความรู้ที่เราได้จากตรงนั้นน่ะมันคือมันใช้ได้จริงไหม
ก็ถ้าไปเรียนตรงเนี้ยก็คือส่วนใหญ่เขาจะ ไม่เหมือนมหาลัยตรงที่ว่าหลักสูตรอะมันแค่ปีเดียวมันจะสั้น ทำให้บางอย่างอะอย่างเช่นพวกวิชาการ มันก็จะน้อยกว่ามหาลัยแต่ว่าจะมีวิชาการแทรกเข้ามา ประมาณ3 ใน1ใน4ส่วน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปฏิบัติลงมือปฏิบัติจริงเลย จะทำให้แบบว่าคนที่เรียนอะมันจะได้ ประสบการณ์จากการทำงานจากการปฏิบัติงานจริงอะมากกว่า พวกที่เรียนมหาลัยเพราะว่าพวกที่เรียนมหาลัย ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องวิชาการนะครับ
เนี่ยโยมคงเคยได้ยินนะโรงเรียนพระดาบสนะเป็นโรงเรียนของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และแต่ละรุ่นเนี่ยอย่างรุ่นของพระวุฒิเนี่ยมีประมาณกี่คนนะรุ่นนั้น
ก็ถ้าแต่ละรุ่นนะครับเขาจะมีรุ่นหนึ่งอ่ะเขาจะมีประมาณ120 ถึง 140 คนอยู่ประมาณนี้ทุกปี
แล้วก็คือเน้นปฏิบัติเลย
ใช่ครับผม
นะแล้วก็ประกอบอาชีพได้จริงจะไปเป็นเจ้าของกิจการตัวเองก็ได้หรือว่าจะไปทำงานกับบริษัทอะไรต่างๆก็ได้นะ ก็ถือว่า เนี่ยโยมเนาะยังมีเด็กๆของเรานะอีกหลายคนจำนวนมากทีเดียวที่จบมาจากโรงเรียนพระดาบสนะก็ถือว่าเป็นบารมีของ นะพระเจ้าอยู่หัว นะที่ได้ ทรงเล็งเห็นว่า นะควรที่จะต้องสร้างสมองให้กับสังคม นะก็ขอให้เราทุกคนนะมีแสงในการใช้ชีวิตเป็นแสงพระธรรมนำทางก็แล้วกัน นะก็ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกทุกคนมายุวันโนสุขังพลังเทิน